สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาว Uza Mardnork ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตภูต วิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตภูตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยยยุตตะคุณโยคะวะสัปปวตังอสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเตเอกังวินาตทิตเรสมสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภิรยานวิสยังอติอติทุตสัตถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิ ชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัต จุปะลัพพนียังเกสันจิสุถุวิทิยังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิ สมุปสตังนะมะสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานะ มะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานัง <coughs> ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจจิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมากิเลสมะสะ สมะละโส ทานสิทธิยาจะสาธุหิอัตุกุสะเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคามณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ <coughs> รัตตินทิตังขณะเนสุนะมัสสมานา ปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ เยเจโยเจทะธัมมวินยัมหิปนามภูโตโลกุตาราภิสมโย นิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิเสยจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตตเยปริจิโต สุปสาทกาโล แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมา โมหะมะลาปะกะโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเตสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนายันทะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิญญานิโกธัมมะ ทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะ <coughs> สมาคตัสเสวเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนัตยสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตตยสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจจันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิชโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิชโลกธาตุหิเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอรโคตาเทวตาเสยธาปินามาภลวา ปุริโสสามันสิตังวาพาหังปัสสาริยปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทิวาเนตานิคเหตวะอินทรียานิลคันติปันทิตาติ อรโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปาลีคังอินทคีลังโอหัจจมเมชา เตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริบุเรสันติติ อัฏฐโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิยจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโน โอทตามานาสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลาเพญโยปัญจสเตยตวากะเนกาปิลวัตเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปโตระโหยานังอมนุสานะทัสสะนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัตสาตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุง อาเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววะขีตวานาจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยาคากุมมาปปิลาทวาอิ กัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังชะสหัสสาเหมวตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสาสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเตเตโสรสสาสายาคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนังสัตตสหสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตะละโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะระโททักขิเนนาวิรุณหโกปจิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตทันลัมมานาอัทังสุวานีกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากุวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันนาโทกามาเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะ เทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพารุสุรีวัชสะเอเตจัญเยจราชาโนคันธปาสหราชุภิโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาปสานาคาเวสลาสหตจกากัมพลสัตราอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนาคาราเทสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหาย สาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาครา ชานะมาสิสุปันนโตเคมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราจิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุจิติจะพหาราโทนะมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิเตวะพลิงเสนังลาหุปัฏฐามุปาคมุสมโยธานิพัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยุมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานกัตตานิปุรคิตวาอาคุมันทวลากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสาปูเทวาชาลามคิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะ อุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาขีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทัตตะไคหาปามุขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสะอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคิมิตาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยเจนเยสัทธิสาสหะปวุตะชติมัคคีลังโอคตินะมานาสวังทัคเคโมคาตรังนาคันจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรามาโตจัปุตตาอิทิมโตสาสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสตถะอิสราอคุปเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตสัพเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาราเสนาภิกามิปันสกันหัสสามันทิยังเอถะคันหะทะพันธถาราเคนะพันธามาถุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสะลังกตวานเพระวังยถาปปุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอุ อะสะยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตะลาเคหิปกามุงเนสังลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะภูชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏิรูปเท สวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตามังคละมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุลิขิโต สุภาสิตาเจ้ายาวาจาเอตามังคละมุตตมังมาตาปิตุปิตุอุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเตเอตามังคละมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตะ ยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตามังคลามุตตมังอารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตามังคละมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตามังคละมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตาสะมะนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมะ สากัจฉาเอตามังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตามังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโสสังวิรชังเคมังเอตามังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธมะ ปราชิตาสัพพัทธ โสทิงคชันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสักกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทเทนะนิกายมิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพิชาอวิรุณหิชันทานิพพันติทีรายทายามปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมมุนาชิตังอปจิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชะชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุเมตุเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปริยามะปรายะมาอิติกิรายะมา ปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานคันติยามาภัพพรูปตายมาสัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวะชเนยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาทินาอเหตายาทุกขายาสังวัตันติอัตตุเมเหปะเชหยาถะ ยถาตุมเหอัตนาวะชาเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตา สมาทินานิหิตายาสุขายาสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปัจจวิหเรยาธาติ สิบห้าบทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชะรูปนีตัสสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธะสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชะรูปนีตัสสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะไชเหสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจยะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดก อปันนกทานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเฮยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตาเนตังโคสารนังเคมังเนตังสารนมุตตมังเนตังสารนมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสาจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสมคามินางเอตังโคสารนังเคมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทรัตตคาถา อติตนาวังคเมยยานะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถติตัมปะหินันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปัง ตังวิธามนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหามริมาตาปิงอโหรตามตันที่ตังตังเวพัทเทกระโตติสันโตวจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านมีทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพินหปัจเจเวขณปาฐะชราธรรมัมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมัมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมัมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกรรมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้พ้นมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทยาทาภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิอภินหันปัจจเวขิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนินโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรไตหิงไตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานินญานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโย ภนามะเส ปุญญสิทานิกตัสสยานัญญานิก ตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปัปปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตถาจะไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และที่มีเวรกรรม และที่มีเวรต่อกัน สัตตาติทันตาโลกัสมิงเตภุมมาตะจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งขันธ์และขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวาทั้งหลายจึงแจ้งให้สัตว์เหล่านั้นได้รู้ มยาทินนานิปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขะชีวิโนเคมัปปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสิทฉตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ขอความหวังปรารถนาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องผองเพื่อนสามประสิทธิ์หน่วยงานบางไทรทั้งหลาย นะครอบครัวนายสุประสิทธิ์นางกนกพรเพชรกูลครอบครัวนางธนพรพรหมโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนุชเนตรครอบครัวสามสิงห์ครอบครัวยอดเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งไพรีพินาศ ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านขอให้พ้นจากทุกภัยมีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องผองเพื่อนหน่วยงานบางไทรสามประสิทธิ์ทั้งหลาย ครอบครัวนางกนกพรนายสุประสิทธิ์เพชรกูลครอบครัวนางธนพรพรหมโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนุชเนตร ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวพระกริ่งไพรีพินาศ ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง มีแต่ความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจ้านายรักใคร่ มีชัยชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน และเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ สิบสี่ เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย